เนื่องในโอกาสที่เราจะมีการประถมนิเทศเพื่อรับการชี้แนะจากทางอค่ะไม่พูดได้ไหมคะไม่เข้าเรียนเลยได้ไหมได้ครับแล้วแต่หนูเลยสวัสดีครับวันนี้เราเรียนเรื่องชฉาเกวยชากราวกักนนะอาจารย์คะคาบแรกเรียนธรรมะกระตุกจิตกระชากใจค่ะหนูจะตารางสอนให้เฉาเกวยชากราวเรียนครับสามถาธรรมะกระตุกจิตกระชากใจสวัสดีคะ่ะคุณครูคคคครอาจารย์ช่วย ผู้จเจริญซึ่งมาไปด้วยปัญญากราบสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนกันชนชิงเตชิงไม่เอาค่ะหนูรู้แล้วข้ามไปเรียนกนรรารรู้อรหันต์คะกะการรู้อรหันต์ใช่ไหมคะได้คะ่ะแจมวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแบบจำลองของกระทะไรกระทะค่ะห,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 หนูอยากเรียนปฏิกิริยาไนโตดเจนเหลวเราว่ค่ะ แต่จากการสอบครั้งที่แล้วเธอทำข้อสอบผิดไป10ข้อแต่หนูย้ำเ,เี้นปฏิกิริยาในโดจนเลวข้อสอบข้อที่12เธอตอบไม่ได้ว่าไอกระทะไรกระทะเป็นของมาร์กเซอร์กิตข้อ18เธอตอบไม่ได้ว่าไอกระทะไรกระทะถูกเคลือบด้วยเฉาก้วยชากังราวดีไม่ได้เรียนแบบจะมองกระทะไรกระทะไม่ได้ค่ะดีจะ้ะ present simple tense ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า simple simple แปลว่างา่ายครูคะครูคะเมื่อกี้ขออีกรอบได้ไหมคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสาหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ครูคะขอเนีญาไปห้องซ่วมโรมันค่ะชาวกล้วยชากังราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับที่แต่วันนี้เราจะมีการแนะแนวเรื่องการสอบเข้ากันนะคะคุณวูดิค่ะสวัสดีครับน้องที่ด็การ

โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะกดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหนะน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ